สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากให้ ให้คนมาดูคลิปของตัวเองไหม เราอยากให้คนมากดไลค์ ให้ใช่ไหมใครๆก็อยาก อืมแต่ถ้าเนื้อหาของเรามันไม่ชักชวน มันไม่สะดุดตา มันมันไม่มีสาระอะไร คนดูเขาก็เบื่อ เขาก็ดูไม่จบ เราจะไปบังคับให้เขามาดูเราจนจบได้ยังไง เพื่อนๆว่าไหม ถ้าเรามันไม่มีสาระอะไรอย่างนี้ เขาก็ต้องปัดหนีไหม อืมเขาต้องปัดหนีอยู่แล้วปัดทิ้งอยู่แล้วเขาจะมาทนดูเราทำไม ถ้าเนื้อหาเราพูดเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีสาระไม่น่าตื่นเต้นไม่น่าชักชวนให้คนมาดูจนจบอ่ะ ใช่ไหมล่ะเพื่อนๆ อืมเขาต้องปัดทิ้งอยู่แล้วเราจะไปทำไมเขาได้เราจะไปรู้ได้ไงว่าเขาปัดทิ้ง ใช่ไหมล่ะเพื่อนๆว่าไหม สำคัญนะเราว่า